มีอ่างเก็บน้ำที่มีความสำคัญ อย่างมาก ของโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์สำนักชลประทานที่ 14 กรมชลประทานนะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำ ยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำยางชุมนั้นถือว่าเป็นโครงการพระดำริ ที่พระองค์ท่านโดยเฉพาะท่าน ในหลวงหรือ สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระดำริให้กรมชลประทาน ร่วมกับกบร.ร่วมกับจังหวัด ร่วมกับแม่ทัพภาคหนึ่ง ว่า มีพระดำริว่าให้เสริมเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำยางชุมเพิ่มเติม จากเดิมที่ก่อสร้างเมื่อปี 2516 สร้างเสร็จเมื่อปี 222 หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ยังมีปริมาณน้ำล้นสปินเวย์ เกือบทุกปี คือเนื่องจากเหตุแต่ว่าต้นน้ำเป็น อุทยานของกุยบุรี มันมีความชุ่มชื้นและก็ฝนตก ปริมาณที่ 1,200 ปี ปริมาณที่ว่ามากทำให้น้ำท่าส่วนหนึ่งที่อ่างเก็บน้ำเก็บได้แค่32 ล้านเนี่ยมีน้ำส่วนหนึ่งอีกประมาณ10 กว่าล้านเนี่ยได้ไหลลงไปสร้างความเสียหายในพื้นที่ของ แถว กุยบุรีเขตชุมชนเมืองพระองค์ท่านก็เลยว่า ก็อยากให้เพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำอีกโดยที่ว่าไม่ต้องไปเวนคืนที่ดิน โดยใช้พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำที่กันเขตไว้ที่ระดับน้ำสูงสุด ก็เพิ่มได้อีก9 ล้านโดยวิศวกรของกรมชลประทานและในช่างกรมชลประทานนั้นมาดำเนินการก่อสร้างทั้งหมดโดยกรมชลประทานไม่มีบริษัทที่ปรึกษาแรงสิ้น โดยกรมชลประทานเป็นผู้ก่อสร้างได้งบประมาณอุดหนุนจากกปร.บางส่วนนะครับแล้วก็กรมชลประทานส่วนที่เหลือ แล้วเสร็จ เริ่มก่อสร้างปี 46 แล้วเสร็จปี 47 แล้วก็พระองค์ท่านก็เสด็จทอดพระเนตร เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2548 บริเวณสปินเวย์ ด้านทิศใต้นะครับ โดยพระองค์ท่านกับสมเด็จพระเทพเสด็จ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกาเห็นน้ำล้นสปินเวย์เนี่ยประมาณ 15 เซน ในช่วงเวลานั้นมีฝนตกมาก่อนที่ท่านเสด็จและก็น้ำล้นสปินเวย์ให้พระองค์ท่านทอดพระเนตรด้วยวันนั้น ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ท่านเสด็จ ดูงานชลประทานนะครับก็ถือว่าเป็นความซาบซึ้งของกรมชลประทานในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้มีพระดำริและก็พระองค์ท่านได้เห็นพระดำริพระองค์ท่านนั้นเป็น เกิดเป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบเป็นอย่างยิ่งครับ อ่างเก็บน้ำยางชุมนั้นเดิมทีมีพื้นที่ชลประทานอยู่ 15,000 ไร่ หลังจากที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริเสริมความจุขึ้นมาอีก 9 ล้านเป็น 41.1 ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำอีก 9 ล้านนั้นเราได้มีการขยายเขต บริเวณพื้นที่ฝั่งขวาติดเลียบชายเขา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นที่สูงลาดเชิงเขา ก็ได้ดำเนินการโดยก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำ ก็สามารถช่วยเหลือเกษตรกรพื้นที่อีก 5,000 ไร่ ตอนนี้พื้นที่ชลประทานยางชุมก็ 20,000 ไร่นะครับ แล้วก็มีน้ำสมบูรณ์ใช้กันอย่างประหยัดรู้คุณค่า และก็น้ำนี่มีเหลือใช้ ทุกปีไม่มีปัญหานะครับ และปีนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำประมาณ 70% คาดว่าน่าจะล้นสปินเวย์อีกในปีนี้ ปีแรกก็ล้นสปินเวย์นะครับราษฎรก็ใช้กันอย่างสบายใจ ส่วนหนึ่งน้ำส่วนที่ล้นสปินเวย์ไปกับน้ำในระบบนิเวศเนี่ยก็มีผลประโยชน์ให้อำเภอกุยบุรีเนี่ย ใช้น้ำ ที่ไปดูเมื่อที่ผ่านมาก็คือที่ฝายกุยบุรี เอาให้ประปาผลิตน้ำประปาใช้ดี กรณีที่ฉุกเฉินก็สามารถจะเอาน้ำตรงนี้ไปช่วยอำเภอเมืองได้ เป็นอีกผลประโยชน์หนึ่งที่ได้รับของคนจังหวัดประจวบครับ